เจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ งวดที่แล้วให้มาครับ ให้ 25 ครับผมเนาะ เลขออก 52 ครับ ชุดเต็มนะครับ วันนี้ได้มาแล้วครับผมเนาะ ชุดเต็มครับของอาจารย์รันพนมไพรครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 4 มิถุนายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ งวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะ ชุดเต็มครับให้ 25 ครับ เลขออก 52 ครับผมเนาะ ก็ถือว่าเข้าครับ เพราะว่า 6 คู่บนล่างกลับด้วยนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ให้ 9 ไม่มานะครับผมเนาะ ปี 68 ครับ ผิด 2 งวดนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ แล้วก็ชุดบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ ให้ 5 มาครับผมเนาะ ให้ 35 ครับผม เลขออกครับ 352 ครับ เลขวิ่งก็ถือว่าเข้าครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพรครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ส่วนบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ นี่ครับ เพิ่นให้มาแล้วครับ บนเด่นที่ 3 ครับ ให้ 34 ตัวเดียวเน้นๆ นะครับ ล่างเด่นที่ 0 ครับ ให้ 70 นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะ เป็นชุดเต็มพร้อมชุด 3 ตัวครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพร หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของ FC ระยองก่อนครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปบางคลิปก็เด้ง บางคลิปก็บ่เด้ง FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ นี่ครับ FC ระยองครับ งวดที่แล้วให้มาครับ บนเด่นที่ 2 ครับ มานะครับ เลขออก 352 ครับ นี่ครับ เพิ่นจับคู่ให้ครับ 924 925 2425 เข้าที่ 5225 นะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เพิ่นว่าพหัสพี่ถูก 5225 นะ ได้แสนกว่าครับผมเนาะ ล่างไม่เข้านะครับ เข้าแค่บนครับผม งวดนี้ได้มาแล้วครับ งวดนี้ได้มาแล้วของ FC ระยองครับ บนครับ เด่นที่ 1 ครับ 716 ครับ แล้วก็ 417 นะครับ 16 17 นะครับ เน้นที่ 417 แล้วก็ 17 บนนะครับ ล่างเด่นที่ 5 ครับ 50 51 ครับ เน้นที่ 50 ล่างนะครับ ของ FC ระยองนะครับ สำหรับ FC ทางช่องถามมาครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสอย่าลืมตามของลุงปากช่องนะ พอดีผมโทรไปแล้วครับผมเนาะ ลุงบ่ว่างครับ เดี๋ยวคืนนี้โทรหาลุงใหม่นะครับ วิ่งบนตัวเดียวนี่ครับ หลังจากเดินดีๆมา6งวดติดต่อกันงวดที่แล้วให้ 7 ไม่เข้านะครับ ลุงปากช่องครับผมเนาะ รอก่อนนะครับคลิปต่อไปครับลุงปากช่องครับ โอเคครับ มาครับผมมาดูของอาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพร เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เห็นมือเสานี่ครับผมเนาะเพิ่นไล่มาหาครับผมเพิ่นว่า พหัส ลงเลยนะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่แล้วเพิ่นให้มาครับ ให้25เลขออก52นะครับชุดเต็มครับ งวดนี้เพิ่นให้มามือเสานี่ครับผมเนาะนี่ครับ ชุด3ตัวหางเดียวครับ734ครับ แล้วก็ชุดเต็มบนล่างนะครับของอาจารย์รันพนมไพรหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ งวดที่แล้วให้มา นี่ครับให้25ครับผมเนาะ เลขออก52ครับก็ถือว่าเขาเพราะว่าเพิ่นให้มาชุดเด่นบนล่างครับนี่ครับ6คู่ กลับด้วยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งชุด3ตัวดีกว่าครับผมเนาะนี่ครับเพิ่นให้มาชุด2ตัวแล้ว คลิปนี้จะเป็นชุด3ตัวแล้วก็ ชุดสรุปบนล่างครับผมเนาะของ อาจารย์รันพนมไพรหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เอาชุด3ตัวก่อนดีกว่าครับ ชุด3ตัวหางเดียวครับผมเนาะ อาจารย์รันพนมไพรครับ อาจารย์รันพนมไพร ชุด3ตัวครับให้มาหางเดียวนะครับ ชุด3ตัวให้มาหางเดียวครับ734นะครับ734เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ลงวันที่ 16/6/68 ครับ นี่ครับผม เพราะว่าเพิ่นให้มาครับผมเนาะนี่ครับ ให้บน 3 4 แล้วก็เอา 7 มาใส่นะครับเป็น 7 3 4 นะครับ มาครับผมมาดูชุดเต็มดีกว่าครับผมเนาะ ชุดเต็มของอาจารย์รันพนมไพรครับ หรือว่า เจ้าของเลขวิ่งครับ สนามบินน้ำนะครับ ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ครับผมเนาะทุกเซียนครับ ที่ให้แนวทางมานะครับ หรือว่า ใครอยากวางแนวทางทางช่องผมก็สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาที่ 0652417438 นะครับ 0652417438 นะครับ ทักไลน์นะครับ อย่าโทรมาครับผมเนาะเพราะว่าโทรมาบางครั้ง อาจจะไม่ได้รับสายเพราะว่าผมทำงานหลายอย่างครับผมเนาะทักไลน์มาหาผมก็จะอ่านทุกคนนะครับไล่อ่านทุกคนนะครับผมเนาะเวลาว่างครับ นี่ครับผมชุดนี้ครับผมเนาะงวดที่แล้วเขาที่หา2 2หาครับนี่ครับเด่นบนล่างครับเด่นที่3กับ0ครับ0 3 3 2 3 4 6 0 7 0 9 0นะครับนี่ครับ3ตัวหางเดียวแขนๆครับนี่ครับ มาครับผมจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ อาจารย์รันพนมไพรครับ รันพนมไพร เด่นบนล่างครับ นี่ครับเด่นบนล่าง เหมือนแบบนี้นะครับเด่นบนล่างครับ บนล่างครับ เด่นที่3กับ0นะครับ แบบนี้นะครับผมเนาะงวดที่แล้วให้25ครับ เลขออก52ครับ เด่นบนล่าง3กับ0นะครับ มี0 3 3 2 3 4ครับ ต่อมาครับมี6 0 7 0 9 0นะครับ นี่ครับ0 3 3 2 3 4 6 0 7 0 9 0เน้นที่34แล้วก็70นะครับ เน้นที่34 70ลงวันที่ 16/6/68 ครับอ่ะ โอเคครับผมเนาะ แม่ครับผมมาแคปหน้าจอครับ งวดที่แล้วเลขชุดเต็มครับผมเนาะชุดเต็มบนล่างครับเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำหรือว่าอาจารย์รันพนมไพรครับให้25ครับผมเนาะเลขออก52ครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ ชุดเด่นบนล่างครับ เด่นที่ 3 กับ 0 ครับ จับคู่ให้ครับ 03 32 34 60 70 90 เน้นที่ 34 แล้วก็ 70 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวหางเดียวครับผมเนาะ 734 นะครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ